โอเคมาแล้วค่ะทุกคนตามสัญญาเลยนะคะ มาแล้วนะคะทุกคนโอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีด้วยนะคะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกๆคนของช่องพี่ด้วยนะคะ ก็ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ้าจ๋า747 Channel กับพี่จ๋าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยด้วยนะคะ วันนี้ พี่ก็อยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะยูฮู และ map ที่จะมาเล่นนะคะ ในวันนี้ก็มีชื่อว่า SANRIO OBBY ตามนั้นเลยนะคะ ตามสัญญาน้องๆเลยนะคะ ที่พี่โพสต์ไปในชุมชนเมื่อวานใช่ไหมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแล้ววันนี้ก็ได้เจอนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาเกมกันนะคะว่า มันจะสนุกจะโหดจะมันมากแค่ไหนเดี๋ยวมาเริ่มเล่นแล้วก็มาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนหวานเจี๊ยบมีคิตตี้ลีลาคุมะลีลาคุมิไมเมโลดี้คุโรมินะคะ ไอตัวหลังนี่พี่ไม่รู้ น่าจะน้องไมเมโลดี้เหมือนกันนะคะ แต่เป็นอีกแบบ ก็เดี๋ยวเกมจะสนุกมันยังไง เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาเกมกันเลยค่ะ ไอ้กบเจ้าเขียวนี่บางทีพี่ก็ไม่รู้นะคะ ถ้าใครรู้คอมเมนต์กันมาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปหน่อยนะคะแชท Hello Kitty เดี๋ยวก่อนจะไปเล่นแล้วพี่จะพาน้องๆมาเที่ยวดูฝั่งนี้กันก่อนเลยนะคะ โหน่ากินมากเลย เป็นแบบร้านอาหารของขนมพวกคิตตี้ลิลาคุมะชานมไข่มุกประมาณนี้นะคะ อันนี้คือปอมปอมซินนามอนโรมนะคะ เอ้ยอะไรอะลิลาคุมิไมเมโลดี้ลิลาคุมะลิลาคุมินะคะ ประมาณนี้นี่มีของต่างๆเพียบเลย โอ้รูปน่าถ่ายมากนะคะทุกคนมันสวยมาก ไอตัวการ์ตูนนี้ไม่รู้จัก อันนี้คุโรมินะคะ แล้วก็ My Melody Cinnamon Roll ปอมปอมอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ คิตตี้มีหลายชุด โอ้โห ที่นั่งมีคุโรมิด้วยนะคะ เนี่ยพี่อยากจะถามน้องๆว่าไอตัวสีดำนี้มันชื่ออะไร ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์กันมาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะแชท ไป ดูเลยมีตุ๊กตุนตุ๊กตาเพียบเลย เผื่อไปกดถ่ายรูปนะคะ อยากเอากลับไปเล่นที่บ้านจังเลยอ่ะ ขอประทานโทษด้วยนะคะแชท มันมีที่เอาไว้สำหรับถ่ายรูปนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่ขอเลื่อนมันไปห่างๆแป๊บนึงเพราะเดี๋ยวจะกลัวจะไปกดโดนอีกนะคะ โอเค ของพวกคิตตี้ไมเมโลดี้ลีลาคุมะลีลาคุมิของต่างๆ สวยงาม น่ากินด้วยไป งั้นเดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ ใครที่กดมาดูช่องของพี่กันแล้ว กด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดเคาะจอเคาะใจเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของพี่ด้วยนะคะ ช่วยให้พี่ทำคลิปเกมสนุกหรือคอนเทนต์สนุกอะไรคอมเมนต์กันมาบอกในใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ ไป ยินดีต้อนรับสู่ SANRIO OBBY นะคะ ประมาณนี้นะคะ ไปเริ่มด่านแรกจุดไปดูกันเลยนะคะ ว่ามันจะมี obby ให้กี่ด่านนะคะ ใครกดมาดูช่องของพี่แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ด้วยนะคะแชทมา นี่ตุ๊กตุนตุ๊กตาน่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนด่านมันหวานเจี๊ยบนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าจะมีกี่ด่านโอ้โหมีก้อนเมฆด้วยนะคะ ทุกคนสนุกมากคิตตี้ เจ้าลีลาคูมิอันนี้กบนะคะน่าจะเป็นราชากบแล้วก็ My Melody คุโรมิ My Melody ลาคุมะตุ๊กตุนตุ๊กตางดงามอย่างนี้ที่อยากเอากลับไปเล่นที่บ้านจังเลยอะเจ้าควายจริงแจน map มันสนุกมากเลยนะคะน้องถ้าสำหรับใครอยากจะเล่น map ตามพี่นะคะเดี๋ยวพี่จะลิงก์ชื่อในใต้ล่างคลิปให้นะคะ map ชื่อ SANRIO OBBY นะคะ คุโรมิยักษ์ลีลาคุมะกบโอ้โห เต็มเลยอะคิตตุงคิตตี้ด่านนี้พี่บอกเลยนะคะแชทว่าหวานเจี๊ยบโอ้โหมีตู้ไอ้นี่ด้วยตู้คีบตุ๊กตาแชทน่ารักมากเลยอะ ด่านหวานๆแบบนี้น้องๆต้องชอบแน่ๆเลยนะคะ โหก้อนเมฆมีสีชมพูด้วยนะคะแชท พี่บอกเลยนะคะว่าด่านแบบนี้หวานเจี๊ยบนะคะทุกคนไปตาม step ฮึบ ไปค่ะปีนขึ้นบันไดลีลาคุมะ เจ้าไมเมโลดี้คุโรมิเหยียบตุ๊กตา ไมเมโลดี้อีกแล้วนะคะหุ้มราชากบ ไปตาม step นะคะแผ่นชมพูห้ามเหยียบสีเข้มที่บนขอบนะคะ ตอนนี้พี่ไปถึงด่านที่เท่าไหร่เลยแชท5แล้วนะคะทุกคนรวมตอนนี้เลข6อ่ะ คนที่ยืนทำอะไรอยู่อ่ะอ๋อมีน้องมาเล่นด้วยนะคะสงสัย พี่ไม่เล่นคนเดียวแล้วล่ะแชทน่าจะมีน้องๆ FC เข้ามาเล่นตามพี่ด้วยนะคะทุกคน แสดงว่าบางคนรู้ชื่อ map ถ้าใครไม่รู้นะคะเดี๋ยวบิงชื่อให้ ตาม step เลยนะคะนี่ค่ะทุกคนตามเลย map สวยมากอะข้างล่างแบบเห็นเป็นก้อนเมฆเลยแต่ถ้าตกลงไปไม่รู้จะเป็นอะไรไหมคะทุกคน โอ้โหขี้โกงอะ น้องขึ้นไปอย่างสูงเลยพี่ก็ยังไม่รู้นะคะแชทว่า map เนี้ยมันมีกี่ด่าน ไปเลยบันไดชมพูหวานเจี๊ยบนะคะ ฮึบตาม step เลยค่ะ ขอให้ ชิ้นส่วนเคลื่อนที่เอ้าโถเอ้ยขี้โกงนี่คนยังไม่ทันขึ้นเลยแซงเฉย ตาม step นะคะทุกคนไม่ ขึ้นเลยค่ะอ่ะทีละคนนะ มันเด้งดึงอะแชทมันโดดทีละคนอุ๊ยด่าน11แล้วนะคะ map ชื่อ SANRIO OBBY นะคะ อุ๊ยอันนี้ตุ๊กตาลีลาคุมิหวานเจี๊ยบน่าเอากลับไปเล่นที่บ้านจังเลยเนาะเจ้าควายจริงแจน map สนุกมาก map มาใหม่นะคะ บล็อกวงกลมสีชมพูเข้มข้างบนนะคะห้ามเหยียบข้างล่างไป ถ้าตายก็ตายด้วยกันรอดก็รอดด้วยกันแล้วก็ต้องเอาตัวรอดไปถึงเส้นชัยให้ได้ใช่ไหมเจ้าควายจริงแจน อาการหน้าตึงของพี่ตอนนี้นะคะแชทก็ดีขึ้นมากแล้วเล็กน้อยว้าย ชนกำแพงไม่ได้เลยนะคะทุกคนต้องเดินบนพื้นเท่านั้นถ้าชนกำแพงเราโดนกำจัดตายทีเดียวเลยใช่ไหมเจ้าควายจริงแจน ตีนะคะอันนี้กลมๆชมพูอ่อนชมพูเข้มนะคะโดดตาม step เลยค่ะด่านหวานเจี๊ยบ บล็อกสามเหลี่ยมนะคะตาม step เลยค่ะทุกคนฝากเป็นกำลังใจกันในช่องของพี่กันเยอะๆด้วยนะคะถ้าใครชอบกดติดตามรับชมมาดูกันเยอะๆนะจ๊ะเด็กๆฮึบอันนี้เสาเป็นทางเดินให้ขึ้นนะคะทุกคนฮึบ เสียงกระโดดคล้ายเกมมาริโอมากเลยนะคะแชทพี่ว่าเนาะ <laughs> ใครคิดว่าคล้ายคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ขึ้นตาม step เลยค่ะ โอ้ยไม่เคยเห็นอะไรสวยขนาดนี้มาก่อนเลยอะแชทตุ๊กตาน่ารักมากเลยนะคะ My Melody คุโรมิ ลีลาคุมิคิตตี้ลาคุมะหนึ่งชานมไข่มุกด้วยไม่เคยเข้ามาเล่น map สวยขนาดนี้มาก่อนเลยอะสวยมากเลยนะคะ อุโมงค์นี่ ทุกๆด่านนะคะจะเป็นสีชมพูหวานเจี๊ยบทั้งหมดเลยนะคะแต่มาดูกันนะคะว่ามันจะมีกี่ด่านน่าจะประมาณ50ด่านนะคะแชทพี่ว่า อันนี้เหยียบได้อ๋อทางเดินมันจะหายไปทีละอันเจ้าควายแล้วเดินต่อไปเหยียบเจ้าตุ๊กตาคิตตี้นะคะทางนี้จะเป็นตัวคิตตี้ ข้างล่างกับก้อนเมฆใสใหม่เลยนะคะทุกคนฮึบ ไปต่อค่ะเอ้ยคิตตี้เป็นชุดนอนนะน่ารักอะทุกคน พี่เห็นแล้วพี่ก็รู้สึกชอบนะคะเผื่อน้องๆจะชอบนะพี่เห็นพี่ก็เลย ลอง search map มาเล่นดูนะคะเผื่อน้องๆจะชอบคิตตี้กันนะคะฮึบตาม step เลยค่ะ บล็อกทรงกระบอกนะคะทุกคนใครจะเข้ามาดูกันก็ได้นะคะดูกันให้เต็มที่เลย รอให้ชิ้นส่วนเคลื่อนที่โอเคตัวหนังสือมันอ่านแบบนี้นะคะ รอให้ชิ้นส่วนเคลื่อนที่อ่ะใช่รอให้ก้อนเมฆมันเคลื่อนลงมาข้างล่างก่อนนะคะเรา น่าจะกำลังขึ้นไปชั้น3แล้วนะคะทุกคนใช่ไหมเจ้าควาย จริงแจนเดี๋ยวก่อนนะมันยังไม่ลงมานี่ไงมันลงมาแล้วต้องรอจังหวะนะคะทุกคน ฮึบกระโดด เอาขึ้นดิทำไมไม่ขึ้น โอ้โหเหมือนขึ้นลิฟต์เลยนะคะทุกคน สวยแมปสวยมากแชทใครเคยเล่นกันบ้างเอ่ยถ้าไม่เคยเล่นนะเดี๋ยวบิงชื่อให้เลยนะคะ โอเคอย่าเหยียบจุดสีที่เข้มกว่าไม่งั้นเราจะโดนกำจัดตาย ฮัลโหลคิตตี้ทางเดินอันนี้ชมพูอ่อนชมพูเข้มนะคะแชท ให้เราเดินซิกแซกไปเลยค่ะ น่าถ่ายรูปมากค่ะทุกคนสีมันวิ่งวิ่งนะคะ วิ My Melody เสกคาถานะคะนางฟ้าสวยน่ารัก อันนี้มันคืออะไรอะถาดเหรอรูปอะไรการ์ตูนอันนี้พี่ไม่รู้จักนะคะแชทถ้าใครรู้จักคอมเมนต์กันมาบอกในใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ โอ้โหลิลาคุมะครั้งนี้ทำไมมันมีหัวเนี่ยเจ้าควายนั่นน่ะสิแจนฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ตาม step เลยนะคะทุกคน โอ้โหเป็นคุกกี้เลยนะคะข้างบนเป็นขนมเค้กนะคะสีชมพู ให้เป็นรสสตรอเบอรี่หวานเจี๊ยบน่ากินมากเลยอะเจ้าควายฉันอยากกินเลยอะ แต่ก็อย่าลืมนะว่ากินไม่ได้มีสารนะคะอุ๊ยมีแบบนี้ด้วยนะคะ Cinnamoroll My Melody Kitty ลีลาคุมิ คุโรมิ My Melody Cinnamoroll เป็นตัวสตรอเบอรี่ทุกคนน่ารัก คิตตี้ใส่ชุดนี้ก็น่ารักนะคะลีลาคุมิ My Melody ไปขึ้นชั้นต่อไปนะคะรอให้ชิ้นส่วนเคลื่อนที่เหมือนเดิมนะคะแชท ดูซิว่าจะมีกี่ด่านตอนนี้พี่ขึ้นมาถึงด่าน33แล้วนะคะทุกคน ขึ้นชั้นบนอีกค่ะจะมีสักกี่ชั้นเชียว โอ้โหอันนี้รวมการ์ตูนรวมหมดเลยนะคะปอมปอมราชากบ คิตตี้ My Melody นอกนั้นอย่างอื่นพี่ไม่รู้จักแล้วนะคะถ้าใครรู้จักคอมเมนต์กันมาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปด้วยนะคะแชท ฮึบตาม step เลยค่ะ ติดตามกันเยอะๆอย่างเงี้ยดีนะคะเพราะเรายังพี่ยังสัญญาอีกเนี่ยว่าจะผลิตคลิปสนุกอื่นๆให้ดูอีกนะคะอันนี้เป็นจานรูปคิตตี้นะคะ น่าเอากลับไปบ้านมากเลยใช่ไหมเจ้าควายใช่แล้วล่ะจานแต่เราเอาไปไม่ได้ โอ้โหดูเหมือนอันนี้ทางเดินนะคะเขาให้เลือกว่าซ้ายขวากลางนะคะ เดี๋ยวนะสองนี้ไม่ใช่นะคะสุ่มทาง ตรงนี้ นี่ไม่ใช่ โอ้โหอันริมเลยนะคะ ไป หวานเจี๊ยบ อันนี้ไม่ใช่นะคะทุกคน ด่านนี้เลยไป บล็อกสามเหลี่ยมนะคะโดนอย่างระมัดระวังไม่งั้นเรามีหวังตกไปตายนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำนะคะตกล่องเลยค่ะ ทีละ step นะคะทุกคน ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันให้เจ้าของพี่เยอะๆด้วยนะคะแชร์รักทุกคนเลย อันนี้เป็นโน้ตบุ๊กรูปตุ๊กตาต่างๆนะคะแต่มันสวยมากเลยนะคะทุกคนหวานเจี๊ยบเป็นสีสตรอเบอรี่เลยค่ะชมพูชมพูหวานขนาดนี้ สำหรับน้องผู้หญิงแน่นอน โอ้โหอันนี้อ่านว่าอะไรอ่านไม่ออกนะฮัลโหลคุณคิตตี้ฉันยังอ่านไม่ออกเลยโอเคกันไปต่อนะคะ โหถาดอันนี้ดูเหมือนจะเป็นขนมเค้กชานมไข่มุกอุ้ยอันนี้ข้าวปั้นพี่ชอบกินมากเลยนะคะแชทพี่บอกตรงนี้เลย เค้กสตรอเบอรี่นะคะนี่ก็เค้กสตรอเบอรี่ อุ้ยเค้กคิตตี้อุ้ยน่ากินน่ารัก แล้วก็มีเค้ก ปอมปอมด้วยนะคะ แล้วก็ลีลาคุมิ อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ลีลาคุมะเป็นแฮมเบอร์เกอร์เหรอแชท โอ้โห เห็นแล้วอยากกินเลยนะคะทุกคน สีสันสวยน่ากินมากเลย เดี๋ยวตกนะคะ รอให้ชิ้นส่วนเคลื่อนที่ รอเหมือนเดิมนะ พี่คิดว่าน่าจะขึ้นไปชั้นที่4โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยโอ้ยเมื่อยนะคะทุกคน ชั้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยทุกคน น่าจะชั้นบนสุดแล้วมั้งคะ ดูไม่ออกเหมือนกันนะว่ากี่ชั้น โอ้โห ชั้นบนยังมีตุ๊กตาน่ารักทุกตัวเลยนะคะ โอ้โห สองตัวนี้เป็นลีลาคุมะกับลีลาคุมินะคะแชท จากประเทศญี่ปุ่นมันก็มีนะคะทุกคน ถึงตัดสินใจมาเล่นในหวานเจี๊ยบแมปสนุกมาก โอ้โห ไอติมนะคะทุกคน เป็นไอติมสตรอเบอรี่แบบชมพูชมพูเลยค่ะแชท นมชมพูชมพูเลยนะคะทุกคน เต็บต่อ อุ๊ย โดนัทมีสีชมพูอ่อนชมพูเข้มนะคะ ให้เป็นรสสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่นะคะแชท สีสวยน่ากินมากเลยเจ้าควาย ฉันเห็นแล้วฉันก็อยากกินเลยอ่ะ ฉันก็อยากกินเหมือนกันอะนะแจน แต่เราเอาของคนอื่นไปไม่ได้นะสิ เออ ก็จริง อุ๊ย หัวใจชมพูอ่อนชมพูเข้มนะคะแชท หวานเจี๊ยบ ฮึบ ตามสเต็ปเลยขึ้นมาสูงเหมือนกันนะคะ แอบกลัวนิดนึง เฮ้ย อันนี้เป็น ว้าว ว่าแล้วค่ะทุกคนว่าต้องเป็นอมยิ้มนะคะ ชมพูอ่อนชมพูเข้มนะคะ โดดตามสเต็ปเลย น่ากินมากเลย สีหวานเจี๊ยบมากเลยนะคะทุกคน จริงแจน โอ้โห บล็อกสี่เหลี่ยม ชมพูอ่อนชมพูเข้มนะคะ ด้านนี้ พี่จะโดดซิกแซกไปเลยนะคะแชท ตุ๊กตาน่ารักมากเลยนะคะ ฮึบ โอเค อันนี้เป็นตัวสตรอเบอรี่นะคะ ชมพูอ่อนชมพูเข้มหวานเจี๊ยบ น่ากินเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน รอก้อนเมฆนะคะ ก้อนเมฆอันนี้พี่ก็แปลกใจเหมือนกันนะคะแชท มันลอยไปลอยมาลอยให้หาทางเดินนะคะทุกคน เดี๋ยวรอให้มันลอยลงมาก่อนนะคะ ไม่งั้นไปไม่ได้ อันนี้เป็นรูปเก้าอี้นะคะ รูปสตรอเบอรี่นะคะ มีสีชมพูอ่อนชมพูเข้ม ฟ้า เหลือง สเต็ปประมาณนี้นะ โอ้โห เกือบตกแล้วค่ะทุกคน อย่ามัวแต่เมาท์มอย พยายามถึงเส้นชัยได้เพื่อน้องๆทุกคนเลยนะคะ เอาถึงแล้วนี่นะ ยูฮู เห็นไหมนะ แมปมันสวยมากเลยนะคะทุกคน บอกไว้เลย จบแล้วเดี๋ยวถ่ายให้นะคะ สิ้นสุดเร็วๆนี้จะมา ขอโทษ ฉันไม่มีเวลามาก เขาบอกสิ้นสุดนี้นะคะ แสดงว่าด่านมีแค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันจบสิ้นแล้วนะคะแชท เอ้ย ถ้ายังไม่เสร็จจนกว่าจะถึง50เหรียญใครพิมพ์อ่ะ เหมียวเหมียวคิตตี้กำลังไปพิมพ์ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ก่อนจะบอกลาเดี๋ยวพี่มีอะไรจะมาแนะนำโรงเรียนด้วยนะคะ แป๊บนึงนะคะทุกคน มันมาอะไรเดี๋ยวบอกลาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอประทานโทษนะคะแชทเดี๋ยวฉันรอสักครู่นะคะ แป๊บหนึ่ง โอเคนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการที่พี่เล่น Roblox map SANRIO Obby นะคะ ก็สนุกอยู่นะคะแชทเป็นไงกันบ้างคะน้องๆทุกคนชอบคลิปสนุกแบบนี้กันไหมเอ่ยใครชอบพี่ทำคลิปสนุกสนุกแบบนี้อีกนะคะไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox เกม Among Us เกม Super Sus Simito Cooking Mama Cooking Run Minecraft หรือเกมอื่นๆใดๆก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปไปเที่ยวหรือคลิป challenge สนุกๆหรือคลิปเกมสนุกๆอื่นๆใดๆอีกก็ตามนะคะ ที่พี่เคยเล่นแล้วน้องๆในแชทนี้ อยากให้พี่ เล่นก็ สามารถคอมเมนต์กันมาบอกพี่ในตารางคลิปใน YouTube ช่องของพี่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกดขอจอขอใจเพื่อเป็นกำลังใจแก่ช่องของจ้าจ๋า7047 Channel ให้กับพี่แจ่มเหมือนเดิมอีกเช่นเคยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้อย่างแบบ happy ending ไปก่อนแล้วนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกดขอจอขอใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของจ้าจ๋า7047 Channel ให้กับพี่แจ่มเหมือนเดิมอีกเช่นเคยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ อย่าลืมนะเวลาที่พี่ลงคลิปอะไรคลิปใหม่คลิปหน้าน้องมาดูกันใหม่จะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ามีคลิปเกมอะไรสนุกเดี๋ยวจะมาอัดให้ดู เดี๋ยวจะมาอัดแล้วทำคลิปสนุกให้น้องๆดูกันอีกนะคะ คลิปนี้พี่ไปก่อนแล้วนะคะแชท รักน้องๆ รักเด็กๆ รักแชทพี่รัก FC ทุกคนนะ คลิปนี้พี่ไปก่อนนะ รักทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บค่ะท่าที่1ท่าที่2ท่าที่3ท่าที่4ท่าที่5ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย